นิโคลได้เบอร์เกอร์แค่อันเดียวแต่ก็น่ากินมาก ส่วนบริตนี่ได้เบอร์เกอร์10 ชิ้น อะไรกันเนี่ย จูลี่มี100 ชิ้น งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลกัน ด้วยความยินดี ฉันกำลังหิวสุดๆเลย ว้าว อร่อยมาก เฮ้ย น่าเสียดายมีแค่ชิ้นเดียวอะตาเธอแล้วบริตนี่ ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่และก็สูงขนาดนี้มาก่อน โอ้อร่อยจังเลย สาวๆมีอะไรติดหน้าฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ไงล่ะ บริตนี่นี่มีสไตล์ของตัวเองจริงๆ เอาล่ะได้เวลากินเบอร์เกอร์100 ชิ้นของฉันแล้ว ฉันหิวมากๆ ฉันสามารถกินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเอามาต่อกันเป็นหอคอยแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะ มันเจ๋งมาก เอาไม่นะ มันจะล้มแล้วเอ้ยฉันก็ด้วย จูลี่เธอสบายดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่เบอร์เกอร์ถล่มนิดหน่อย แต่ฉันโอเคนะเบอร์เกอร์อร่อยมากเลย นิโคลได้ไข่1 ฟอง ส่วนจูลี่ได้10 ฟอง และบริตนี่ได้100 ฟอง ใครอยากเริ่มก่อนล่ะ และสิทธิ์นั้นก็เป็นของนิโคล ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ก็ได้ฉันจะกินไข่ใบนี้ แค่ตอกก็ใส่ปาก เฮ้ยไม่นะฝันร้ายชัดๆ ไข่ดิบรสชาติแย่มาก ฉันไม่ชอบเลยอะแต่ว่าฉันก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้ว จัดการเลย โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันสามารถตอกไข่ทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยดาบคาตานะ ใช่แล้วมันต้องสุดยอดแน่นอน คอยดูนะ และทีนี้ก็มาตั้งสมาธิกัน และฟัน และทีนี้ก็รับทั้งหมด โอ้โห เก่งจังเลยอะขอบคุณ ทีนี้ก็มาดูดขึ้นมาด้วยไข่ ฉันไม่เคยอยากลองสักนิดเลยไข่ดิบเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม เพราะมันน่าขยะแขยง ฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด สาวๆพูดถูกนะ ไข่อร่อยตอนทอดเท่านั้น เฮ้ย บริตนี่ ตอนนี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ มีไข่เป็นกองเลย ทำยังไงดี งั้นก็หยิบจากตรงนี้แล้วกัน บริตนี่ อย่าทำแบบนั้นนะ หยุด โอ้ไม่นะ ไข่ทั้งหมดกำลังตกลงมา ไม่ อย่าตกใส่ฉันฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบ ฝันร้ายชัดๆ แย่ที่สุดเลย แต่ว่ามันตลกมากเลยนะ ดูนี่สิฉันได้โดนัทน่ารักมาก ส่วนฉันได้โดนัท10 ชิ้น ส่วนฉันได้โดนัทตั้ง100 ชิ้น สุดยอดไปเลย ก็ได้ก็ได้เริ่มจากฉัน ฉันรู้แล้วจะทำยังไง ฉันจะกินด้วยส้อมและก็มีด มันทั้งมีมารยาทและก็สง่างาม แถมยังอร่อยเหมือนกินกับมือด้วย ค่อยๆหั่นแบบนี้ แล้วก็ตักใส่ปาก อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆอย่ามาเร่งฉันนะ ให้ฉันกินโดนัทของฉันให้หมดก่อน แล้วพวกเธอจะได้กินโดนัทกองโตไง นี่มันน่ากินมาก แล้วก็ครีมเยิ้มๆด้วย หวานมาก ฉันกินหมดแล้วล่ะ จูลี่เริ่มเลย ในที่สุด ฉันไม่ได้กินโดนัทมานานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินสุดๆ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ใช่ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่กินโดนัทเยอะๆแบบนี้เนี่ย10 ชิ้นเป็นจำนวนที่พอดีทำให้อิ่มได้เลยนะ และฉันก็ปั้นแบบนี้เอามารวมกินให้หมดในครั้งเดียว ย้ำฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตานิโคล ได้เลย กัดตรงนี้ ไม่ งั้นกัดตรงนี้ดีกว่า โอ้ ฉันรู้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกันเป็นหอคอยดีกว่า มันต้องอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เพื่อทำให้เสร็จฉันต้องการบันได ฉันจะมีโดนัทที่สูงที่สุดในโลก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม อ่ะฮะ และในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไม่นะไม่ อย่าถล่ม โอ้ไม่นะ ฉันล้มแล้ว เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร แต่พวกเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะ พริกสีแดง น่ากลัว และนิโคลได้10 เม็ด ส่วนจูลี่ได้100 เม็ด สาวๆจับจูลี่ไว้ก่อนที่จะล้ม จูลี่ต้องสติก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่บริตนี่ ใช่ เธอคือคนที่โชคดีที่สุดในรอบนี้ ฉันต้องเริ่มก่อนจริงๆ พริกมันดูน่ากลัวมาก แต่ว่าต้องลองสักหน่อย คำเล็กๆแบบนี้ ไม่นะ มันเผ็ดมากๆ ฮะ ฉันพอแล้ว แล้วใครต่อ ใครเหรอ งั้นใคร เอาไม่นะ ฉันเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถ้าบริตนี่มีอาการแบบนั้นกับพริก1 เม็ด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับพริก10 เม็ดเนี่ย โอ้ไม่นะสาวๆ ฉันรู้สึกถึงทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ไฟกำลังจะระเบิดออกมา โอ้ยหายแล้ว
Thank you.
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ไม่ ฉันไม่กิน เรากินแล้วเพราะงั้นเธอต้องกินเหมือนกัน นี่มันน่ากลัวที่สุด งั้นกินทั้งหมดในครั้งเดียวเพื่อมันจบเร็วๆ และฉันไม่ต้องกินอีก โอ้ไม่นะ ฉันกัดเข้าไปแล้ว รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ช่วยด้วย มันเผ็ดมากๆเลยสาวๆ รีบหลบแล้ว น่ากลัว เราต้องช่วยจูลี่ให้ได้ โอ้โห นิโคลไม่รู้เลยว่าเธอเป็นนักดับเพลิงด้วย มันคืองานที่สองของฉันเอง ทีนี้ก็มาช่วยจูลี่กัน สำเร็จแล้ว เมื่อเจอฉันไฟก็ต้องเผ่น ขอบคุณนะนิโคล นิโคลได้พริงเกิลส์แผ่นเดียว แต่จูลี่ได้ทั้งกระป๋อง ส่วนบริตนี่ได้เป็นกำแพงเลย งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลว่าเธอได้น้อยที่สุด ทำไมฉันถึงได้เศษมันฝรั่งทอดแบบนี้ รู้แล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และส่งมันฝรั่งทอดของฉันผ่านแว่นขยาย เยี่ยมมาก มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คีบออกมา เฮ้ย ดูเล็กเหมือนเดิมอะ แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ จูลี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย เอ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะ เร็วเข้าสิ หยุดหัวเราะเลยนะ ฉันรู้วิธีหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้อย่างแน่นอน ด้วยเลื่อยแบบนี้ ได้ผลแล้ว มาลองกัน และทีนี้ก็โยนขึ้นไป และเรารับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อร่อยจังเลย เอาล่ะสาวๆชอบเค้กของฉันไหมโอ๊ย กระป๋องตกลงมาด้วยลืมไปเลย เธอนี่ตลกจัง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ไม่อยากเสียเวลา งั้นมาเริ่มกินพริงเกิลส์กันเลย แถมกล่องนี้มีรสชาติที่หลากหลายด้วย จะลองทุกอย่าง มันมีเยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ อร่อยเกินบรรยาย สาวๆฉันสบายดี เอ้ยเป็นลมอีกแล้ว เออใช่ อร่อยมาก ฉันรักมัน อยากกินทุกอย่างให้หมด บริตนี่ระวังด้วยสิ เธอทำให้เราหัวโนได้นะ พอกันทีฉันต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ จูลี่ระวังกระป๋องพริงเกิลส์ด้วย เธอต้องสวมหมวกกันน็อกนะ พอกันทีทำลายมันเลย กำแพงมันฝรั่งทอดแบบนี้ เอาไม่นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สาวๆทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โหเยลลี่ลูกตาแสนอร่อยบริตนี่ได้เยลลี่ลูกตา10 อัน จูลี่ได้เท่าไหร่ โอ้โห เธอมี100 อัน สุดยอด ฉันเริ่มก่อนได้ปะ เราไม่ไหวแล้ว มันทั้งเล็กและก็น่ารัก ทีนี้ก็มาชิมกัน โอ้อร่อยมากเลย มีเจลลี่แสนอร่อยอยู่ข้างในด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ก็ตาฉัน นี่ อย่าเพิ่งฝันนะ ตาฉันก่อน ฉันเอาเยลลี่เสียบไว้ที่ทุกนิ้วแล้วก็กิน โอ้มันดูเจ๋งจังเลยบริตนี่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เออใช่ นี่มันอร่อยมาก ทำไมไม่ใครเคยบอกฉันว่าเยลลี่ลูกตามาอร่อยขนาดนี้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ มันติดคอสาวๆช่วยฉันด้วย โอ้ ขอบคุณนะจูลี่ เธอช่วยฉันไว้ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่ฉันอยากกินอีก หยุดเลยนะนี่มันของฉัน ฉันจะกินเองคนเดียว โอ้ใช่ อร่อยจริงๆด้วย และฉันก็มีตั้งหลายลูก ฉันมีความสุขจัง ยำยำยำหยุดเลยนะนิโคล ฉันไม่ยอมให้ใครกินเยลลี่ลูกตาของฉันเด็ดขาด ทั้งหมดของฉันคนเดียว เอาเข้าปากให้หมดเลยก็จะโดนแย่ง เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย เหลือแค่2ชิ้นสุดท้าย เธออยากให้ฉันแบ่งงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะกินคนเดียว หมดแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย มีดวงตาปรากฏอยู่บนหน้าของฉัน ถ้าแบ่งก็คงไม่เกิดขึ้นแล้ว สาวๆจะมีอาหารปรากฏขึ้นข้างหน้าพวกเธอ มาดูกันเลย นิโคลได้เค้กสามเหลี่ยมสีรุ้ง จูลี่ได้ Pop It สี่เหลี่ยม และบริตนี่ได้เครื่องกดหมากฝรั่งทรงกลม รีบมาลองกันเลย เห็นด้วย มาเริ่มกันที่ฉันกัน ฉันมีเหรียญใส่เข้าไปในเครื่องกดหมากฝรั่งเพื่อเอาหมากฝรั่งออกมา และที่นี้ก็ได้ปุ่ม แล้วมันคืออะไรเนี่ย ปุ่มงั้นเหรอ ฉันคิดว่าต้องกด subscribe นะ แล้วก็มีกระดิ่งด้วย อย่าลืมกดกันด้วยนะ เอาล่ะหมากฝรั่งของฉันมาแล้ว ทีนี้ก็มาลองกัน มันอร่อยมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้สาวๆพวกเธอลองได้แล้ว งั้นทีนี้ก็ตาฉัน มาลองกันเลย อร่อยแล้วก็สวยด้วย ฉันชอบมากๆ เค้กสายรุ้งก็นุ่มๆ นี่มันสุดยอดไปเลยอะ หยุดไม่ได้แล้ว แล้วดูอะไรอยู่ล่ะ กินขนมของเธอได้แล้วนะ โอเค มาลองกันเลย ฉันได้ Pop It นะ สามารถเล่นได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่ Pop It จริงๆ แต่ว่าเป็นเยลลี่ อร่อยจัง ฉันชอบมากๆ เจ๋งอะ สาวๆเห็นด้วยไหมบริตนี่เธอเห็นด้วยไหม เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น อยากเห็นลูกโป่งไหม ตอนนี้ต้องเคี้ยวให้ได้ก่อนแล้วก็จะเป่าลูกโป่งใหญ่ๆ ขอดิวด้วยนะ โอ้ไม่นะ มันใหญ่เกินไปแล้ว นิโคลช่วยด้วย บริตนี่จะลอยไปแล้ว โอ้ไม่นะ บริตนี่อย่าไป อยากรู้จังว่าครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะ โอ้โห มันคือซอสที่มีรูปร่างที่ต่างกัน ดูเหมือนจูลี่จะได้นูเทลล่าเจ๋งไปเลย ส่วนนิโคลได้ซอสมะเขือเทศสินะ และบริตนี่ได้วาซาบิที่แย่ที่สุด เอาล่ะสาวๆมาลองเลียซอสกันเถอะ เร็วเข้าเร็วเข้าพวกเธอทำได้ใครจะชนะ จูลี่ดูเหมือนว่าเธอจะไปก่อนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจริงๆนิโคลนำหน้าทุกคนไป แล้วบริตนี่เป็นยังไงบ้างนะ เธอเลียอย่างไม่เต็มใจเลยน่าสงสาร ฉันกินหมดแล้ว มันคือซอสมะเขือเทศ ใช้เวลานานจังเลยพวกเธอ จะรีบไปไหนอ่ะ ฉันได้วาซาบิที่ขมๆแล้วมันก็แย่มาก ฉันไม่อยากเลียอีกแล้ว รู้สึกแย่แล้วก็เผ็ดด้วย ทำยังไงดี ตอนนี้ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว นี่มันเผ็ดมาก รอสักครู่นะฉันรู้แล้วจะทำยังไงเอาถังดับเพลิงมาแล้วก็มาช่วยบริตนี่กัน ดีนะฉันเรียนจบหลักสูตรการดับเพลิงมา แต่ว่ามันใช้ยังไง ต้องเปิดแรงๆใช่สำเร็จ ตอนนี้ก็มาช่วยเธอจากไฟกัน โอ้ไม่นะโฟมทำผมฉันพังหมดแล้วจูลี่ปิดมันเดี๋ยวนี้ พอแล้ว ฉันว่าพอก่อนนะ ขอบคุณนะที่ช่วยแต่ว่ามันเยอะเกินไปนะ โทษทีนะฉันก็แค่อยากช่วยนะ โอ้นิโคหน้าเธอดูตลกจังเลยอะ ใช่แล้วฉันสกปรกไปหมด นั่นมันตลกมากแต่ฉันก็ชอบนะ ครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะมาหาคำตอบกันบริตนี่ได้ชีสบอลกลมๆมันดูน่ากินมาก ส่วนจูลี่ได้ไข่ดาวรูปสี่เหลี่ยม ส่วนนิโคลได้รังผึ้งทรงสามเหลี่ยม น่ากินทั้งนั้นมาลองกันเลย ฉันชอบน้ำผึ้งสุดๆนี่มันอร่อยมากๆฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว อย่ามองฉันแบบนั้นนะกินขนมของเธอสิ เยี่ยมมากฉันกำลังหิวพอดี เพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะได้กินทุกอย่างนะจะหั่นมันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม และทีนี้ก็มาลองกัน ใช่นี่มันอร่อยจังเลย ฉันอยากกินให้หมดทุกอย่าง ดีนะที่ฉันยังเหลืออีกนิดหน่อยนะ อร่อยจังเลยบริตนี่ตาเธอแล้ว ได้เลยฉันอยากกินชีสบอลนี่มากๆ ลูกกลมๆมีกลิ่นหอมเหมือนชีสจังเลย และรสชาติก็อร่อยสุดๆฉันอยากกินมากกว่านี้หยุดไม่ได้แล้วมันอร่อยเกินบรรยาย วิเศษไปเลยอ่ะฉันชอบเอาไหมนะฉันจะลอง โอ้สาวๆลองจอดไม่นุ่มนวลแต่ว่าขนมก็อร่อยมากเลยอ่ะ แล้วทำไมไม่ช่วยฉันลุกเลยล่ะหมดแต่หัวเราะเนี่ย ชิ้นสุดท้าย เอ้ามันคืออะไรอ่ะ ผึ้งเหรอสาวๆช่วยฉันด้วยผึ้งโจมตีฉันวิ่งเร็ว เรามากำจัดพวกมันกันออกไปจากที่นี่นะกลับรังผึ้งไปซะ ไปเลย ออกไปใช่ แบบนี้มันต้องกลัวจนกลับรังแน่นอนฉันจุดไฟเผาพวกแกออกไปเดี๋ยวนี้ มาเลยโจมตีฉันพร้อมแล้วโอ้ไม่นะอย่าต่อยฉันฉันกลัวแล้ว ฉันรู้ว่าอะไรจะช่วยได้นะ เศษผ้าไง เดี๋ยวก่อนนะสาวๆนี่เขาเอาผ้ามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะพวกมันให้หมดเลย ใช่แล้วสำเร็จ โอ้มันไม่ง่ายเลยเฮ้ยสาวๆเราจะไปไหนเราจะให้มันกับผึ้งเนอะ ครั้งนี้ต้องมีอะไรอร่อยแน่ๆและมันก็อยู่นี่เอาละมาดูกัน นิโคลได้นาโชจูลี่ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่วนบริตนี่ได้แพนเค้กแสนอร่อย นี่จูลี่อยู่ห่างจากอาหารทรงกลมนะ เอาล่ะได้เวลาที่ฉันต้องลองก่อนบ้างแล้ว ฉันอยากหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ค่อยชิมนะ กลิ่นหอมหอม อะไรเหรอนิโคล ชิ้นสามเหลี่ยมนั้นเป็นของฉันแน่นอน เอาแพนเค้กมาให้ฉันนะ ไม่อยากจะเชื่อกดแบบไหนกันเนี่ย เอาล่ะอย่าตะกละนะ ฉันรออยู่ จูลี่อย่าแม้แต่จะคิดนะ แพนเค้กสามเหลี่ยมมีไว้ให้ฉันคนเดียว มาลองกัน ว้าวอร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆขอเพิ่มอีกได้ไหมะ ไม่มีทางหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว ฉันจะกินมันด้วยมือแล้วกัน จะไม่มีใครมาแย่งฉันไปได้อีก เออใช่ มันอร่อยเกินบรรยาย เออส่วนฉันได้อะไรอะ บะหมี่แห้งแข็งๆ ถามจริง จะกินได้ยังไง โอ้ ฉันไม่ชอบมันเลย ไร้รสชาติ แต่ฉันต้องกินใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะส่วนฉันมีนาโชแสนอร่อยรออยู่ ฉันมีความสุขจังเลย แพนเค้กก็อร่อยมากๆ นี่จูลี่ ดูนิโคลสิ เธอมีนาโชแสนอร่อยอยู่บนจานนะ และฉันก็มีไอเดียแล้ว เอามาสักชิ้นกันเถอะ อะไรอะ เธอจะมายุ่งกับนาโชของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก โอ้เกือบไปแล้ว ดูนั่นสิ นาโชจะทะลุกำแพงเลย เหลือเชื่อ แต่ตอนนี้เราไม่อยากกินแล้วล่ะนิโคลมันอันตรายเกินไป นี่สาวๆนอนหลับงั้นเหรอ เรามีขนมชิ้นใหม่แล้วนะ เดี๋ยวนี้สิช็อกโกแลตเทเบโรนะ อันใหญ่มาก ส่วนฉันได้วัฟเฟิลเจ๋ง แต่ฉันได้หัวหอมเหม็นๆน่าขยะแขยงจริงๆ ฉันไม่โชคดีเลยอะ แต่ก็ต้องลองทำอะไรไม่ได้แล้ว
Okay.
ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน นี่มันแย่มากๆ ฉันเต็มไปด้วยน้ำตา เอาทิชชู่ให้เพื่อนรักหน่อยสิบริตนี่ บริตนี่เอาทิชชู่ไป
Thanks.
โอ้ขอบคุณนะ ฉันสามารถใช้มันได้ ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย เอลน่าขยะแขยง น้ำมูกของบริตนี่ ฉันไม่คิดเลยว่าได้สิ่งนี้เป็นการตอบแทนนะ
Oh.
โอ้ได้เวลากินขนมของฉันแล้ว ฉันได้วัฟเฟิลสี่เหลี่ยมดูสิมันน่ากินแค่ไหน ใช่แล้ววิเศษไปเลย อยากกินให้หมดนะ หมดแล้ว เอาล่ะนิโคลต่อได้ ได้เลย ฉันได้ช็อกโกแลตแท่งใหญ่มากๆ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ย ฉันมีเรี่ยวแรงไม่พอที่จะหักมันออกมา แต่ไม่เป็นไร ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะเปลี่ยนเป็นนักคาราเต้ แล้วก็หักช็อกโกแลตแท่งให้เป็นช็อกโกแลตเล็กๆไปได้เลย ย่า ไม่รู้เลยว่านิโคลทำแบบนี้ได้อะ อ่ะฮะ มันไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดแต่ฉันก็ทำได้ เอาล่ะมาลองกัน เออใช่อร่อยจังเลยเป็นช็อกโกแลตที่สุดเจ้มจน ฉันกินหมดแล้วแต่บริตนี่ยังกินไม่หมดเลย ฉันต้องกินให้หมดชิ้นเดียว โอ้ไม่นะโทษทีนะสาวๆฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว กลิ่นเหม็นมาก โอ๊ย โอ๊ะ ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่มาดูกัน โอ้บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตาจูลี่ได้แครกเกอร์ส่วนนิโคลได้แซนด์วิชสีรุ้ง เอาล่ะมาเริ่มกันที่บริตนี่โอ้เย้เยลลี่ลูกตาเจ๋งมาก สีเข้ากับฉันไหมล่ะนั่นมันตลกมากเลยอะ จูลี่ระวังด้วยสิ ทีนี้เราก็มาลองกัน ใช่แล้วนิโคลไม่ต้องกลัวนะมันก็แค่เยลลี่ในปากนะ เอาล่ะได้เวลากิน เอาใช่อร่อยมากๆข้างในมีแยมแสนอร่อยอยู่ด้วย เจ๋งไปเลยอ่ะฉันชอบขนมแบบนี้ ฉันอยากกินมากกว่านี้ด้วยแต่จูลี่ตาเธอแล้วฉันจะเอาแครกเกอร์สี่เหลี่ยมมาวางซ้อนกันแล้วก็มาลองมันจะดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
Okay.
เจ๋งไปเลยแล้วก็มาลองกัน อร่อยจังเลยอ่ะ ยำยำยำนิโคลตาเธอแล้วเออใช่แล้วฉันเข้าใจ โอ้ฉันได้แซนด์วิชไส้ชีสที่น่าทึ่งมาก ดูนี่สิข้างในก็ไม่ธรรมดามันเป็นสีรุ้งด้วยสวยจังเลย และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยายฉันชอบจังเลยอะ ดีใจจังที่เราหลุดเข้ามาใน challenge นี้ อาหารจากช็อกโกแลตและอาหารจริงๆ โอ้โหระเบิดไดนาไมต์อาจจะเป็นของจริงก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่ระเบิดมันคือช็อกโกแลตไง เจ๋งจังเลย ไม่เคยลองระเบิดช็อกโกแลตมาก่อนนะ แต่มันอร่อยมากๆสุดยอด ว้าวน่ากินจังเลย ใช่แล้วแล้วมันก็หยุดไม่ได้มันอร่อยมากๆ เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ตอนจับเวลา มานี่เลยของอร่อย อ๋อใช่นี่มันวิเศษจริงๆเลย จูลี่ถ้าฉันได้ช็อกโกแลตก็แปลว่าของเธอเป็นของจริง แม่จ๋าทำยังไงดีมันจะระเบิดแล้วช่วยด้วย เออนี่คืออะไรอะ มีคนต้องการความช่วยเหลือ ฉันเห็นเด็กสาวสองคนข้างล่างกับระเบิดจะไปหาแล้ว สวัสดีสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อใช่แล้วระเบิด ก่อนอื่นต้องป้องกันพวกเธอให้ปลอดภัยพันเทปไว้เพื่อสร้างเขตทีนี้ก็มาดูระเบิดกัน แล้วมันจะหยุดได้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกจังเร็วเข้าหยุดสิ โอ้มีปุ่มด้วย โอ้ฉันก็อะไรผิดแน่ๆ คือฉันช่วยไม่ได้นะ ขอให้โชคดีนะ ฉันต้องไปช่วยแมวน้อยแล้ว เธอช่วยเราไม่ได้อะ เราต้องดูกัน โอ้ไม่นะ เราเสียเวลาเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ pop it นะ เธอพูดถูกนิโคลต้องหาอะไรที่จริงจังกว่านี้ไม้กายสิทธิ์แต่เป็นไง ถามจริง ก็ได้ แล้วถ้าเป็นเลื่อยล่ะ เอามันออกไปเลยนะ มันไม่ช่วยหรอก น่าเบื่อจังเลย โอ้นี่สิ ฉันว่าใช้ได้ มันสามารถช่วยตัดสายไฟและหยุดระเบิดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าฉันเลือกสีฟ้าแล้วกัน เพราะฉันชอบมันที่สุด โอ้ไม่นะ ระเบิดระเบิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะสาวๆมันคือช็อกโกแลตนี่ วิเศษไปเลย จริงๆแล้วมันคือระเบิดช็อกโกแลตรีบรับเร็ว ใครรับได้มากที่สุดชนะ จูลี่ฉันเชียร์เธออยู่นะ ไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะ แต่ว่ามันอร่อยมากๆ เห็นด้วย iPhone ใหม่ล่าสุดเจ๋งอะมาดูกันว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต จูลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร หน้าจอสัมผัสใช้งานไม่ได้แปลกจัง ใช่แล้วเพราะของฉันคือ iPhone จากช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย และมันก็อร่อยมากๆ งั้นของฉันก็เป็น iPhone จริงๆสิ ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว อยากถ่ายเซลฟี่เยอะๆรัวๆเลย ฉันก็อยากถ่ายเหมือนกันนะ จูลี่อย่ามารบกวนนะ อะไรอะก็ได้ ถ้างั้นฉันจะแกล้งเธอให้กลัว ชอบแบบนี้ไหมนิโคล กลัวละสิกลัวละสิ เธอนี่ขี้ขลาดจริงๆ ใจเย็นนะใจเย็นนะไม่กลัวแล้ว เธอนี่จริงๆเลย ไม่นะ โทรศัพท์ของฉันหน้าจอแตก โอ้จริงด้วย จูลี่ทำให้ฉันเกิดไอเดีย จูลี่มาสลับโทรศัพท์กันไหมฉันอยากลอง iPhone จากช็อกโกแลตมากๆ เธอเอาของฉันไปได้นะ ฉันก็ด้วย อะไรอะมันพังแล้ว นิโคลฉันไม่ต้องการโทรศัพท์พังๆนะ เอา iPhone ของฉันขึ้นมา เธอกินก็หมดเลยอะ โอ้จริงด้วย มันมีสายชาร์จช็อกโกแลตอยู่ ฉันมีไอเดียแล้ว ต้องเอามาเสียบสายชาร์จกัน ได้ผลนะ โทรศัพท์ของฉันกลับมาแล้ว อะไรอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย มันกลับมาเป็นของจริง ใช่แล้ว แล้วฉันจะกินมันอีกครั้ง นี่มันอร่อยมากๆ งั้นบางที iPhone ของฉันอาจจะกลับมาก็ได้นะ เอาสายชาร์จมา นิโคลเธอเป็นอะไรไป ดูเหมือนฉันจะถูกไฟช็อตอะ แต่เธอมีทรงผมตลกๆด้วยนะ โอ้โห ฝาใหม่ขนมใหม่ มันคือไข่ช็อกโกแลต แล้วนิโคลล่ะ นิโคลก็มีไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน สาวๆ และใครได้ของจริงกันนะ มาดูของนิโคลดีกว่า ฉันไม่มีปัญหาเลย ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน เอาหอกให้หมด สุดยอด นี่ก็ได้เวลาลอง ว้าว อร่อยจังเลย อะไรกันเนี่ย ข้างในมีขนมด้วยมันคือสกิทเทิลส์อร่อยจัง ฉันชอบมากๆอ๋อฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกก่อน ทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะแน่ขยะแขยงนี่มันคือไข่จริงๆ เออแย่ที่สุด งั้นฉันจะลองต่อ โอ้โห ในไข่อันนี้มีเยลลี่หมีด้วย สุดยอด ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าในไข่ฟองนี้มีอะไร มาดูกัน ว้าว มันคือมัลติเซอร์สเจ๋งอ่ะ ฉันชอบมันมากๆ อะไรเหรอจูลี่ เธออยากลองช็อกโกแลตงั้นเหรอ ไม่มีทาง กินไข่ของเธอสิ เธอมันขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว เจ้าไข่จริงๆของฉันให้นิโคลหนึ่งฟอง มาดูกันว่าเธอจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ลองมัน น่าสนใจจังเลย อะไรอยู่ข้างในนะ เอาไม่นะ มันคืออะไรเนี่ย ไข่ดิบเหรอ เธอเชื่อจริงๆ มันคือไข่ดิบเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาไม่นะ เธอทำมันลงไปในนิโคล ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่อะน่าขยะแขยง ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินไข่ให้หมด แต่ว่ารู้อะไรไหม ฉันเกิดไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นไข่จริงๆต้องเอามาทอดให้สุกสิง่ายจะตาย มีกระทะแล้วก็เตาแค่ตอกไข่ใส่ลงไป เออใช่ฉันทำไข่ดาวแสนอร่อย เออใช่มันน่ากินจังเลย จูลี่ ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลยอะ ดูนะว่าจะทำอะไรให้ดู โยนขึ้นไป แล้วก็รับ โอ้ต้องแบบนี้สิ ได้เวลาแกล้งแล้ว โอ้ไม่นะ ได้ผล โอ้น่าสงสารจังเลยจูลี่เธอรับหมดแล้วได้ไข่ ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้ว ในครั้งนี้สาวๆของเราได้โค้กกับเฟรนช์ฟราย อย่ารู้จังว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลตนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ฉันได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆยำยำยำแล้วข้างในมีอะไรนะ ว้าว ข้างในมีสกิทเทิลส์อยู่ มันทั้งสวยและก็อร่อยมากๆ อยากกินเร็วๆจัง ใช่แล้ว ฉันมีความสุข เอาล่ะ ทีนี้ก็ตาฉันลองโค้กบ้างแล้ว เอาไหมนะ ฉันไม่น่าเขย่ามันเลยอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กฝันร้ายชัดๆเลย ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำโทษทีนะแต่มันขำมาก เอาล่ะทีนี้ก็มาลองมันฝรั่งทอด
Oh.
มันดูเหมือนของจริงเลยแต่มันคือช็อกโกแลตนะ แล้วก็อร่อยกว่ามันฝรั่งปกติ100 เท่า เจ๋งอะ รู้อะไรไหมกล่องของฉันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เออใช่เป็นช็อกโกแลตจริงๆฉันก็จะลองเหมือนกันอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะกล่องฉันโอ้ไม่นะมันคือกระดาษจริงๆอะ แย่ที่สุดฉันกินกระดาษ ไม่เป็นไรนะอย่าเศร้าเลยเอานี่ไปสิลองของฉันอร่อยกว่ากระดาษแน่นอน ขอบคุณมากนะ เออใช่มันอร่อยจริงๆด้วย